เหงื่อออกเป็นเม็ดเป็นเม็ดอยู่
ไปล้างหน้ามา
เฮ้ยว่าเหงื่อ
<laughs>
กันเขียว ฮะ คำแรกเป็นยังไง ฮะ เฮ็ดหนังสั่น อืมหม้อต้มข้าวคนน้อยครับ อืมมีแต่ผักบ่เนี่ย คือหลากสีแท้ คุณแม่ สวัสดีจ้ะคุณแม่
สบายดี สวัสดีจ้าเนาะมันกะน้องอลินนอนให้ก็เลยต้องได้ตื่นมาซักผ้าตัดผักแล้วก็ต้มข้าวไว้ให้
อืม
มาลองเบิ่งนำกันมันสูตรใหม่กันจิมื้อนี้เปลี่ยนมื้อนั้นใส่อกไก่บ่กินเนาะ
มื้อนี้เฮ็ดหยังสู่กิน
มื้อนี้เอาไข่เหลืองแล้วก็ผักตำลึง แล้วก็แครอทฟักทอง ข้าว
นี่อกไก่แล้วมันบ่
<laughs> บ่ใส่
เอาไอ้หยังเป็นเนื้อ
ไข่เด้ใส่แต่ไข่
เอาเป็นไข่บ่
ใส่ไข่ แต่ว่าเพราะว่าใส่ตับก็บ่กินใส่อกไก่ก็บ่กินก็เลยบ่ใส่
จ้ะ ครับคุณแม่กำลังตัดผักบุ้ง เตรียม
มาน้อยนอนหลับ
เตรียมของ ไปเบิ่งคนหน่อยนอนครับ ขอขามไปหน่อย ตัดผักบุ้งแล้วก็กะหล่ำ โอ้คนหน่อยนอนนี่ครับเบิ่งในกล่องนี้เลย
ลุกมาซักผ้าผ้าบักหลายพุ่นล่ะมั้งยังสองตะกร้า
ซักผ้าครับมื้อนี้วันหยุดผมเนาะ
ซักของตัวน้อยไว้ก่อน
จ้ะ โอ้แบตเครื่องนี่ใกล้จะเบิดแล้วเธอ แบตใกล้จะเบิดเด้บ่ได้ชาร์จไว้นี่
จ้ะ
ไม่ต้องได้ชาร์จ
เอาออกมาดนแล้วเด้
จ้ะเปิดใหม่เปิดใหม่ กำลังเดือดครับอ๋อเป็นไข่เนาะเบิ่งที่แรกว่ามัน ว่ามันฉีกอกไก่ใส่ที่แท้มันไข่เหลือง เอาแต่ไข่เหลืองต้มข้าว
เติมน้ำสามเทื่อแล้ว
ใบตำลึง ฟักทองแครอท สามสี่สีเลยครับมื้อนี้
มื้อนี้บ่ได้ใส่บรอกโคลีใส่ตำลึงแทน
ผักตำลึงนี่เก็บอยู่สวนหลังบ้านนี่เห็นบ่
แม่นอยู่บักหลาย
อยู่สวนป่าเตยนี่ครับนี่อยู่นี่ ไปไปเฮ็ดเวียกซอยน้องหงจะเข้าครับ เดี๋ยวไปเตรียมซักผ้ารอเบิ่งน้องอลินจะตื่นจากโมงเนาะตอนนี้ แปดโมงสามสิบสี่
น้องอลินเพิ่งนอนตอน อันนั้นน่ะเจ็ดโมงเช้า
นอนแต่จากโมงเจ็ดโมงกว่า อึ๊บ เบิ่งท่านอนเพิ่นอีกเทื่อหนึ่งครับเพิ่นน่ะ
เปลี่ยนแพมเพิร์สให้หกโมงเล่นตื่นแต่หกโมงแหละ
อันนี้
เล่น
อันนี้ก็เป็นกล้องที่ย่าซื้อมาให้เด้อครับ เป็นชุดหนึ่งมีกล้องแล้วก็มีจอเบิ่งผ่านนี่ เครื่องนี้ก็สิเปิดเพลงได้นำเนาะเปิดเพลงได้เว้านำได้
เปิดเพลงมีสี่เพลง
นะครับมีเพลงมีมีไมค์ให้เว้า แต่ว่าใช้ตอนนี้คือสิบ่ทันได้หยังดอก เวลาถ้าน้องไอรินใหญ่จักหน่อยพุ่นล่ะเว้ากันรู้เรื่อง
เออใช่
ก็สิเปิดไมค์เว้านำเนาะ อันนี้ก็ตัดผักครับเตรียมตาล่างตัดเรียบร้อยก็จะเอาไปล้างน้ำเปล่าน้ำสะอาดนะครับ
ยังแต่พักบุ้งกะหล่ำโหระพายังสักแล้วไปแล้ว
จ้ะ นี่ สุกดีแล้วครับน้ำแห้งลงพอดีละ เราห้องก็จะเอาไปบดนะครับบ่ได้ใส่เครื่องปั่นได้ป่ะเนี่ย เป็นการบดเอาครับผม ต้มเปื่อยๆเลย เราก็จะเอาไปบดครับ คุณแม่ อ่อนบ่
ว่า
ตากผ้าให้ลูกสาว ซักผ้าของกระคองแล้วก็ซักผ้าให้ลูกสาวพร้อม
ซักให้ลูกก่อน
จ้ะ ไปได้หน่อยแต่สร้างตาหักเนาะ
เอาปืเอาปะ
เหงื่อออกเป็นเม็ดเป็นเม็ดเลย
ไปล้างหน้ามา
เฮ้ยว่าเหงื่อ คันเขียว
<laughs> เอาตีตัว ตีตัว
ไปล้างหม้อกันนะ
จ้ะ
เอาคนหน่อยให้ตื่น ลูกสาวมันตื่นบอก
บ่
กวาดโต๊ะอยู่ แม่กวาดโต๊ะลูกสาวว่าได้ตื่นครับ
เก่งเมื่อกี้ว่ามันสิตื่น
อืม
จอบเบิ่งอยู่ นั่นนั่นนั่นมันบินนะมันตื่นแล้วนอนเล่นตัวนั้นน่ะ
ไหน
มึงดูน่ะ
เอ้าตื่นแล้ว ว่าจะมาถามคุณแม่ตื่นเลย
มึงตา
ตาเหลียวเมาเมาอยู่
เดี๋ยวมึงไปจัดเอง
อืม นะครับตื่นแล้ว เก้าโมงสิบห้า
ตื่นกับบ่ให้ว่ามันว่ามันหลับว่ามันหลับตัว
คานมาขึ้นหมอนเลย เอ้านะ <laughs> หมอนลูกหมอนอีก
อืมแล้วก็จังสันแล้วก็นอนตัว จะเอง
เอาไปค้าก็ได้เอาเนี่ยเครื่องไปนะ เครื่องเข้าไปด้วย
อันนี้ไปก่อน
จ้ะ ออกมาข้างนอกแล้ว
สวัส
สวัสดีจ้ะ
สวัสดีจ้า
สวัสดีจ้ะนั่นน่ะ ขี้หมูยังไม่ได้เศร้าอยู่เลย
บ่แล้วติดอันนี้ให้เมื่อคืน เมื่อคืนนี่โบหายใจคือค้างเลยเพราะว่าติดอันนี้ไป เห็นไหมมันมีหลายกาดิ
บ่ไห้เลยเนาะ นั่นน่ะ บ่จับดอกอีพอจับ
สวัสดีจ้าก่อนสวัสดีจ้า เอฟ ซี
สวัสดีจ้าเองเด้สวัสดีจ้าสวยๆเลย
สวัสดีจ้าสวยๆก่อน
จ้าสวย
สวัสดีจ้าก่อน ไม่เอา
ๆท่านเขียวคน อีพอล้างหมอท่านแล้วอยู่มือเปียกมือเหี่ยวไปแล้วครับ <laughs> เล่นน้ำไม่จับกัน
อาเต้น
วันนี้หนูจะมากินข้าวโชว์
นี่ลงมา
ขอฝีมือแม่เด้อมื้อนี้เด้อ
จ้ะ
แม่จะมาส่งซิลิแลกให้มื้อนี้ แม่กับข้าวให้แล้ว หอมๆเลย เฮ้ย จะจับจะจับ
ผมกำลังยาว
ยังไม่หอมกันเลยอ่ะตื่นเช้ามาหอมแก้มกันหน่อยหอมหน่อยหอมหน่อยหอมหน่อย อือหอมหน่อยหอมหน่อย หอมหน่อยหอมหน่อย หอมหน่อยกันน่ะ จ้า
จุ๊บอะไร
จุ๊บ นั่นน่ะเสียนั่นน่ะจะไปหอมแม่ต่อ นั่นน่ะ
อะไรคะเอ๊ะกล้องลูก
เล่นจากข้าวเนาะเดี๋ยวค่อยให้แม่ไปบดข้าวให้
แต่สุดไฟเกาสิบเลยได้
อืมจะสุดตะหักได้ล่ะ
มีกางเกงด้วย
นั่นน่ะ จ้า เล่นก่อนเดี๋ยวค่อยไปกินข้าว
ตึงตึงตึง ตึงมาจัดเปิดเบื้องนั้นหมดกับเขา
จ้า
โอ้ยเอากองอย่างเดียวไอ้มึงมือเพิ่น
ไม่เอาดอก ตาเอ๊ะ บ่ฉีกเด้ ของคุณลุงได้คุณลุงเอามาให้น่ะ ฉีกของลุงขาดหลายเลยเด้อนี่ หืม ลุงศักดิ์เอามาฝากหนูให้หนูคานเล่นหนูไม่ใช่ให้หนูเอามาฉีกเล่นนะลูก ไม่เล่นไม่เล่น มาแล้ว กับข้าวมาแล้วค่ะ
ว่ามันหลายคน
กับข้าวมาแล้วค่ะช้อนเล็กๆเนี่ย ยังงุ้มเล่นเด้อ นี่คุณแม่กำลังบดให้ครับ ใบตำลึงบละเอียดเนาะแม่ตำลึงกันบ่
แม่น ให้ใบมัน
อืม
ห้าใบบ่ละเอียดจะได้ นั่นได้หนึ่งจะได้กล่องเอาได้หนึ่ง
อ่าค่อยกรองเอามันมันเป็นแนวกรองอยู่ครับนี่แนวบดตัวนี้เป็นตัวกรองอยู่ กรองใส่ถ้วยหน่อยนี่เนาะ
จ้ะ
นี่กรองใส่ถ้วยนี้ให้น้องไอริน รอแป๊บนึงแม่กำลังบดให้อยู่ลูกเอาเลนซ้อนเนี่ยเลนซ้อนนี่
มันหลายคนเนาะ
หลายอยู่
กรองเอาให้
บดให้ละเอียดเลยนะคะคุณแม่ คุณนะคุณแลบลิ้นทานเลยคุณนะ หนูจะกินข้าว วันนี้หนูจะกินข้าวนะหนูไม่เอาซีรีแลก วายหยุดเลยมือหน่อยๆนี่มือไว้ไว้เลยนี่ อุ้ยสั่นขนแล้ว หยุดเลย อืม ละเอียดแล้ว ไอรินจ๊ะ ลองกับข้าวฝีมือคุณแม่วันนี้ ต้องกินให้หมดเด้อมื้อนี้อันนี้หน่อยพอบ่
ลองมาซื้อๆเพื่อบ่กิน
ลองให้ก่อนบ่ บ่กินก็ต้องกินละมื้อนี้ นี่ในนี่แม่เพิ่นแบ่งไว้ครับหลายเติบ
เก็บตีแหละ
นี่นี่เป็นตัวบดนะครับเป็นซองตะไคร้
น้ำมัน
บด ฮะคำแรกเป็นยังไง ฮะ เฮ็ดหนังสั่น เอาคำเบียนใช้แสดงว่ากินเด้อ เอา กำลังลองรสชาติ
<laughs> วันนี้ใส่ไข่นะลูก
เป็นยังไงลูกแต่ก็เป็นตะกินอยู่กันบ่
มื้อนี้มันบ่ขาวเด้บ่แม่นตับบ่แม่นไก่มื้อนี้ไข่ไข่
อืม ยังว่าเป็นตะกินก็มื้อนั้นอยู่ซั่น
อืม
ยังหาวใส่อยู่
อร่อยอร่อย
มื้อนั้นเบิดหน้านี้เลย
จ้ะ
เอายาไว้ฝั่งนี้มา
อัน
เอาเลยค่ะ
ถ้าจะเอาอันน้ำมาเอาจะเอาตักอันนี้มันว่ามันหลายเอาน้ำ
อืม
เอาคือหันนี่ไง
กินอยู่ คนอึอยู่บ่ อ้ายเอาเบ่งออกอยู่เด้แต่ว่าเขาไม่ได้ตด
น้ำ
อ้ามอ้าม
อ่ะเอฟโชว์โชว์หน่อยโชว์หน่อย
อ้ามก่อน เอา
อ่า
อืมหนูกินอยู่
จะกินน้ำเหรอลูก
ห่อนบ่
บัวผสมแล้ว อ่ามามัมมัมอืมกินน้ำด้วยมันเหนียวเพราะว่ามัน
มื้อนี้จะบ่ส่งซีรีแลกให้คือจั่งมื้อนั้นเนาะครับผม จะต้องให้กินให้ได้ สิบ่ให้ เครื่องเครื่องกลางๆละ แซ่บบ่แซ่บก็ต้องกิน <laughs>
อร่อยอยู่เนาะ
ซีรีแลกก็ต้องลดลงนำแน่ละ
อร่อยค่ะ
สลับมือกันกินเอา
อันนี้มา
ไอรินจ๋า
มามามากินน้ำกินน้
กินน้ำด้วยกินน้ำตาม อ้ำมันจะได้ไม่ฝืดคออ้ำกินน้ำตามจะได้ไม่ฝืดคอจ้ะ
ำมาอ่ะกินน้ำกินน้ำ
อืมเป็นไร
ขอคำนำคำสิ อืมหัวนำ
อืม ค่อยจะว่าฝืดคอนะมันอยากไอ้ว่าอยากเหนืดๆอยู่ดอก
มันหนืดกว่าอันซีแลกอยู่เพราะว่ามันกินมันเข้าเนาะอันนี้ข้าวสดเลยนะ
อืม ทั้งเข่าทั้งไข่เนาะ
อืม
นี่โปรตีนล้วนๆเลยนะวันนี้ วิตามินด้วย
มีผักมี
อืม
บรอกโคลีมีฟักทอง ไข่ด้วยโปรตีนเยอะ
แคลเซียมค่อยกินทีหลังเลย
อื
ธาตุเหล็กอันนี้ธาตุเหล็กครับผม
มเก่งมากลูกอืม
อ่า
เอาน้ำตามเดี๋ยวแม่เอาน้ำจะให้
มันเหนืดมันข้น
กินน้ำกินน้ำเอาสุเอาแหนมเอาไปส่วนตรงอื่นเลย
ข้น เพราะว่าไอ้ต้มน้ำอยากไป
อ้า
บกคักโพด
อ้าอ้ามัมมัมไม่หม่ำแล
อื้ม
ว
หนูกินอยู่ หึ เดี๋ยวค่อยกินยาลูกกินข้าวเสร็จค่อยกินยา
อ้ามัมมัม
เพิ่นโกลงมาซองเบิงนี่ครับ
ข้าวลูกเอาไว้กิน วันถัดไปก็ได้เอาเก็บใส่ ถ้วยไว้อะกินน้ำ
อืม
ทีนี้กินน้ำน้ำลูกไม่ใช่ข้าว น้ำกินน้ำก่อนมันนี่มันติดลิ้นทำพอเพิ่นจะอันบ่อยากกินไหม
อืม
ไข่ติดลิ้นอ่ะกินน้ำตามก่อนลูก
มันเป็นไข่ไข่เหลืองมันก็อยากให้ ข้นๆอยู่แล้วเนาะ
เออไข่เหลืองพร้อมแล้วก็ฟักทองพร้อม
จ้ะ อืม คันบ่เนืดคอบ่ติดลิ้นก็จะกินต่ออยู่
อืม อืมต้องเอาน้ำตาม
อย่างว่ารอบหน้านี่ต้องเฮ็ดให้มันนั่น อ่อนกว่านี้เนาะ
ให้เป็นน้ำก่อนนี่
จ้าเฮ็ดให้อ่อนกว่านี้ หืม
นี่
<laughs>
เว้ย
นี่
เอาคอมากินอะไรอ่ะ น้ำอ่า
เริ่มได้เรื่อยๆครับเริ่มน่าจะติดใจแล้วล่ะ อ่ะเอาน้ำด้วย
<laughs> น้ำผสมจากหน่อย
เหนียว
เอาใส่น้ำอีกจากหน่อย
อ่ะ เดี๋ยวให้น้องไอริกินข้าวครับผมกินข้าวแล้วก็จะอาบน้ำให้กันแม่นบ่
จ้ะ
จ้ะเดี๋ยวผมก็สิขอตัวไปเฮ็ดงาน
อ่า
ซอย พี่อ้ายแล้วก็เอื้อยกันครับเดี๋ยวผมเอาน้องไอริกินข้าวกัน เดี๋ยวไว้พ้อกันคลิปหน้า อี พี หน้าครับผมขออนุญาตปิดกล้องด้วยการป้อนข้าวน้องไอรินนี่เนาะ
จ้าเดี๋ยว
ไว้เจอกันคลิปหน้าจ้า
กินข้าวเสร็จก็จะอาบน้ำโอ้ปากไหม
บ๊ายบายเพื่อนจังเลย อ้ำ อืม อ้ำ ไปแล้ว